สวัสดีครับ เอ๊ะ ชื่ออะไร เราชื่ออะไร
ค่ะ
น้องชื่ออะไร
คนนี้
เออ
ชื่อโซอะ
โซ อายุเท่าไหร่โซ
30 กว่า
30 กว่า
40 กว่าแล้ว
ชื่อหยังอะ แม่ชื่อหยัง
มาตาเอ
มาตาอี เป็นแม่ เป็นแม่วะ
ไม่ใช่ แฟน
โอ้โห เอาแฟนรุ่นแก่นะ เออ แล้วก็ไอ้ไง ไอ้ชื่ออะไรกัน มาใส่คนนี้
อาโซ
อาโซ
ครับ
อาโซ เกยไปจ้วยแถวแม่ละเมาพ่องปะ อาโซ
ไม่เคย
ไม่เคย มานี่เลยบะ อ๋อ แล้วไปพลัดไปผลูมาจ้วยหม่องได้ไง
หม่องตัดต้นไม้เนี่ย
ฮะ
ตัดต้นไม้ ขุดไม้
แล้วมารู้จักหม่องได้ไง
พี่หม่องเนี่ย
เออ
มาอยู่นี่นานแล้ว
เหรอ ครับ หม่องพามาเหรอ
พี่หม่องอยู่บ้านอยู่นี่แหละ บ้านอยู่นี่แหละ บ้านอยู่ที่วังโจเนี่ย วังขอดีเนี่ย
ใช่ ใช่ อ๋อ หม่องก็จ้างเรา
ใช่
เออ จ้าง เออ ไอ้หม่องให้แพงไหม ให้วันเท่าไหร่
300 นะ
โอ้ย หม่องใจถึงนะ ให้เยอะนะ เออ อาโซใช่ไหม
ครับ
อาโซ
ครับ
มาอยู่กับผมไหม
อยู่นี่นานนะ
ผมให้ 1,000 ฮะ
อยู่นี่นานแล้ว
เออ
อยู่นี่
มาอยู่กับผมดีกว่า ผมให้ 1,000 เออ ไม่ต้องอยู่กับไอ้หม่องละ ฮะ
อยู่นี่แหละพี่
ฮะ
อยู่นี่แหละ
ผมให้ 1,000 นะ
<laughs>
<laughs> นี่ค่ะ อาโซกะมาแซ
มาซาเอ
มาซาเอ
ไปเรียนมาแล้ว
อาโซ มาซาแอนี่เป็นลูกน้องของไพวันนะครับ มีโอกาสมาเจอลูกน้อง เดี๋ยวจะไปหาไพวันต่อ ไพวันเขาไปเอาอะไรนะ เอาน้ำ เอาอะไรนะ เมื่อกี้ ไปเอาอะไร เอาของ
เนี่ย
ไพวันเมื่อกี้
เมื่อกี้
หม่องไปเอาอะไร เอาน้ำ
ใส่วัว
เอาน้ำใส่วัว เลี้ยงวัวกี่ตัว หม่อง
สองสามตัวนี่แหละ อีกที่เนี่ย
อ๋อ หม่องมันเลี้ยงวัวด้วยเหรอ
ครับ ต้องเลี้ยงกับหมา
โอ้ ไอ้หม่องมันเลี้ยงวัวมันไม่กลัวบาปเหรอ
ไม่รู้อะ
เออ โอ้ ไอ้หม่องได้ไงวะ เลี้ยงทั้งปลา เลี้ยงทั้งวัว ไอ้หม่องเอ้ย โอ้โห
รู้จักพี่ไหม
เพื่อนกัน